เรามาต่อเล่มที่สองนะคะก็คือ เล่มนี้นะคะของน้องวินนะคะ เนี่ยเราจะมาต่อตรงนี้นะคะ ของน้องวินข้างในก็จะมีโอ้โหดูทรงผม ของในก็จะมีนี้ค่ะไม่เป็นไรกับพี่มาตากินเด็ดมิวไปก่อน แล้วก็น้องวินนะคะ
ไม่ใช่นี้
เดี๋ยวมุกก็จะเพนอ่า รูปน้องวินใน นิตยสารให้เพื่อนๆดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดู รีแอค ของน้องวินกันเลยนะคะ
รีแอค รีแอค รีแอค
คิดว่าประโยคละสามสิบวิ โอ้ยไม่ต้องคิดเลยอ่ะเวลามันน้อยจังเลย
น่ารักจัง
คอใหญ่ด้วยเมื่อกี้
<laughs>
สวัสดีครับ ผมวินเมธวินโอภาสเอกจรครับ อีกสิบปีข้างหน้าใช่ไหมครับ ก็จะอายุประมาณ สามสิบสอง สามสิบ ต้นๆก็ก็อาจจะเป็นนักแสดงในเรื่องที่เป็นบทบาทที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เป็น อาจจะเป็นยังไม่ถึงคุณพ่อแต่ว่าอาจจะไว้แต่งงานอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อไว้แต่งงานกับไบร์ท
ก็ขอบคุณครับขอบคุณแฟนๆมากๆครับขอบคุณโดยตลอดอยู่แล้วครับ
ไว้แต่งงานกับน้องไบร์ท
ก็ขอบคุณที่สนับสนุนกัน ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดครับ ขอบคุณที่รักกันและกันครับ
อืม
อยาก อ่านความคิดได้ครับ ไปเวลาอนาคตได้ครับ อ้าว ทำไมเวลามันน้อยจังเลย อยากอ่านความคิดได้
หัวโต
เพราะว่าอยากรู้ว่า
ไม่ใช่หัวโตทำไม
คนคิดอะไรบ้างครับเพราะบางคนอาจจะไม่ได้พูดแต่ว่าคิดอะไรอยู่ข้างใน
ก็แต่งเอฟเฟกต์
แล้วก็อยาก อยากไปเวลาอนาคต อืม อยากไปเวลาอนาคต เพราะว่าอยากรู้ว่าในอนาคตเนี่ยเขาจะทำอะไรกัน ครับ
เอ้ย
อืม
พี่วินเป็น โนบิตะ
มากะลองครับสุรีนะครับ <laughs> โอ้ยไม่ต้องคิดเลยอ่ะ ไม่ต้องคิดเลย เพราะว่าอร่อยสิครับผม ถ้าใครยังไม่ได้ลองนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับ
ทำไม พี่วิน
at สุรีจุดบี
เป็น โมริตะ
เคเค นะครับ จมูกครับ
โอ้โห
ปากครับ
โอ้โห
หุ่นครับ อ่าพอรู้สึกว่าจมูก
ยิ้ม
น่าจะเป็น มันมันสวยพอดีมั้งครับ แล้วก็ตา ตาเนี่ยรู้สึกว่า ตาตัวเองมันมีเสน่ห์
อืมอืม
อืม
แล้วก็ หุ่นก็ชอบหุ่นตอนที่ฟิตเนส
น่ารัก รักมากเลย
แล้วนะครับผมไม่
ฮะ พี่ใบตัดด้วยอ่ะ
พี่วิน
เนี่ย
เอ่อแอคชั่นครับ เป็นโรคจิต
อืม
แล้วก็เป็น อืม ได้แค่สองอย่าง <laughs> อยากเป็นแอคชั่นเพราะว่าจริงๆอ่ะคือเป็นคนชอบใช้พลัง <laughs> เรียกว่าชอบอะไรที่แบบใช้กำลังแบบว่าหมายถึง
เป็นคนชอบใจพลัง
กิจกรรมที่ใช้กำลังหรือว่าอะไรต่างๆครับ รู้สึกว่า ด้วยความเป็นผู้ชายเนาะเป็นแบบว่าเด็กผู้ชายจะชอบเล่นอะไรแบบ อืมโผดผาน
อืม
เท่ไปอีก
นิดนึง ก็เลยอยากลองบทนี้ครับ
พี่ใบ
แล้วก็บทโรคจิตก็น่าจะเป็นอะไรที่น่าท้าทายมากๆเหมือนบทบาทหนึ่งครับ เอ่อขอบคุณนะครับ รักนะครับ แล้วก็ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ทำไมน้องวินหน้าใสจังเลยอ่ะ
ครับ
ไม่อยากไม่ไป
ได้มาแล้ว เกมภาษาไทย หนึ่งศูนย์หนึ่ง กติกาเล่นเกมนะครับ ทางทีมงานนะครับ มีประโยคภาษาไทยมาให้ทั้งหมด
ปากก็ชมพู
สิบ ประโยค ให้อ่านแต่ละประโยคจนครบ
แก้มก็
สิบ ประโยคนะครับ
อืม
หน้าเนียนมากเลย
โดยต้องอ่านให้ถูกต้องอย่างน้อย แปด ประโยค ภายใน สามสิบ วินาทีนะครับผม ถ้าไม่ถึงก็ถึงจะไม่โดนลงโทษนะครับ ถ้าอ่านภายใน สามสิบ วิถูกต้อง
วินจะทำได้ไหม
และตอนนี้ สิบ ประโยคก็อยู่ในมือผมแล้วครับ ประโยคแรกนะครับ กุ้งกลัดกุ้งเลยกัดแก้มของก้องและกระโดดกัดหูของไก่
โอ้โหสุดยอด
อ้อยออดอ้อนป้าอ้วนอย่าตีเอื้อมกับเอื้อนที่แอบอมเงินอ้าย
ไอ้ยาสุดยอด
ปลุกลุกไปปลุกดุกดิกให้พาหนูนูก น้องของปุ๊กไปปลดทุกข์
โอ้โหเก่ง
ต่อยเห็นต่อรุมต่อยตุ้ยเลยวิ่งไปตามตุ๋ยมารุมต่อยต่อ โห คิดว่าประโยคละสองสิบวิ สองสืบสวนเลื่อนสวงไปซื้อสีไปสาดเสื้อสิงจนหมดสวย <laughs> ผมคิดว่าประโยคละสามสิบวิอะ <laughs> เออ ก็เลยอ่านอย่างตั้งใจเลยอ่ะ โห ไม่น่าเลย ครับ โดนลงโทษ
นี่ก็เดินลงโทษเหมือนพี่เมื่อกี้อะค่ะ
เท่าไหร่ครับ ห้า เออ
ครึ่งครึ่งทาง
ไม่โดนอะไรครับ ได้ปล่อยกลับบ้านอย่างสบายใจ
งั้นเดี๋ยวทางทีมงานมีบทลงโทษให้แต่ว่าบทลงโทษที่น่ารัก
ครับ โอเคครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
หน้าแรกมาเลย
เอ๊ะ
เหมือนหมา
คืออะไรอ่ะ
อ่า
เขาให้ทำหน้าเรียนแบบการ์ตูนพี่บาพี่มาตาทำดิ
ครับผมวินก็ขอฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ เอฟ โฟร์ นะครับ จะ on air ภายในปีนี้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวได้ดูกันทุกคนพร้อมกันนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับ
อืมอืม เหมือนหมาจริงอันนี้
ที่สนับสนุนวินนะครับ และคอยเป็นกำลังใจให้วินโดยตลอดด้วยนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ
นี่ถ้าแลบลิ้นต้องทำแบบ
Kazz Magazine ด้วยนะครับ วันนี้วินต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ
บา
ฮะ
ย
เอามือมาเป็นแบบนี้
อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ รีแอค มันจะเป็น รีแอค คลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆก็คือเดี๋ยวมุกกับมาตาเนี่ยต้องขอตัวไปนอนก่อนนะคะเพื่อนๆอยากให้มุก รีแอค เอ่อคลิปไหนของไบร์ทวินนะคะใส่คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะเดี๋ยวมุกจะมา รีแอค ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเอ่อเพื่อนๆเอ่อ
เพื่อนเพื่อนขอตัว
ขั้นกู Forever ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามไบร์ทวินสนับสนุนน้องเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.